I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
ยินดีต้อนรับพลพรรคหงส์แดงลิเวอร์พูลแฟนคลับ วันนี้มาพบกับข่าวคราวลิเวอร์พูล สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ เฉลยแล้วเป็นใครมาจากไหน หนูน้อยร่วมฉลองแชมป์คาราบาวคัพกับลิเวอร์พูล ร่วมฉลอง ในระหว่างที่ขุนพลลิเวอร์พูลของเรานะครับฉลองแชมป์คาราบาวคัพกันบนอัฒจันทร์นั้น ก็มีเด็กน้อยคนหนึ่งที่ได้ร่วมฉลองแชมป์อย่างร่าเริงอีกด้วย ซึ่งเจอร์เก้นคล็อปก็บอกว่าเด็กคนนั้นเป็นลูกของแฟนบอลรายหนึ่ง เด็กหนูน้อยคนหนึ่งนะครับได้รับประสบการณ์พิเศษเมื่อเขาได้ขึ้นไปชูถ้วยแชมป์คาราบาวคัพประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง ร่วมกับขุนพลของลิเวอร์พูลยอดสโมสรแห่งศึกเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ในค่ำคืนของวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ ถือว่าเป็นค่ำคืนที่เต็มไปด้วยความสุขของทุกคนที่เกี่ยวข้องกับลิเวอร์พูลจากการที่หงส์แดงเอาชนะเชลซีในช่วงดวลจุดโทษ จนได้แชมป์คาราบาวคัพมาครอบครอง พร้อมกับทำให้พวกเขายังอยู่ในเส้นทางของการลุ้นแชมป์ทั้ง สี่ รายการในฤดูกาลนี้อีกด้วย ทีนี้นะครับหนึ่งในภาพที่ทำให้หลายคนแปลกใจนั่นก็คือตอนที่เจอร์เก้นคล็อปและทีมงานของเขา และเหล่าบรรดานักเตะลิเวอร์พูลฉลองแชมป์กันบนอัฒจันทร์นั้น มีหนูน้อยคนหนึ่งที่ไปร่วมฉลองอยู่ตรงทางเดินบนอัฒจันทร์อีกด้วย โดยเขาถึงขั้นได้ชูถ้วยแชมป์เช่นเดียวกัน ก่อนที่อลิซงเบเกอร์จะอุ้มหนูน้อยคนนั้นขึ้นมานะครับ โดยในเวลาต่อมาเจอร์เก้นคล็อปเปิดเผยว่าเด็กคนนั้นเป็นลูกของแฟนฟุตบอลคนหนึ่งที่อลิซงเบเกอร์พาออกมาจากกลุ่มของเดอะค็อปโดยกุนซือชาวเยอรมันบอกว่าอาลีเป็นคนพาเด็กคนนั้นออกมา แล้วพ่อของเขาก็ตะโกนตามมาว่า ให้เขาได้จับถ้วยแชมป์ทีนะครับ เรียกได้ว่าเป็นโมเมนต์สุดน่ารักจริงๆนะฮะ โอ้โห ดังกระหึ่มในโลกโซเชียลเลยครับ ในตอนนี้ครับ เจ้าหนูน้อยก็สะใจจริงๆนะ ดูคลิปได้เลยนะครับ ยกถ้วยบนเหนือหัวนะฮะ โอ้โห สะใจจริงๆนะครับ เรียกได้ว่าเป็น Talk of the Town นะตอนนี้เลยนะครับ ก็บทสรุปนะครับ ไม่ใช่ลูกของอลิซงเบเกอร์นะครับ เป็นลูกของแฟนบอลที่เข้ามาเชียร์ ซึ่งเป็นแฟนบอลเดอะค็อปพันธุ์แท้นั่นเองนะครับ นี่แหละครับของเราอยู่กันเป็นแบบครอบครัวนะฮะ
A really, really special season. Because at this moment, there's no doubt Liverpool are one of the best teams in world football. The problem is the other one is Manchester City, and they're here fighting for the Premier League, the F A Cup, and
เจอร์เก้นคล็อปยกย่องเคลเลเฮอร์ว่าเป็นผู้รักษาประตูหมายเลขสองของโลกที่ดีที่สุดในโลก เจอร์เก้นคล็อปนะครับบอสใหญ่ของลิเวอร์พูลที่เพิ่งพาทีมคว้าแชมป์คาราบาวคัพและเป็นแชมป์แรกของฤดูกาลเข้าสู่สโมสรมันหมาดเมื่อช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ยกย่องเควินเคลเลเฮอร์ผู้รักษาประตูชาวไอริชในวัย ยี่สิบสาม ปีว่าเป็นค่ำคืนที่ยอดเยี่ยมของตัวเขาอย่างแท้จริง แม้ว่าจะเซฟจุดโทษไม่ได้เลยในเกมนี้ แต่เขาคือผู้ที่ยิงประตูชัยให้กับทีมและเขาควรได้รับการยกย่องถึงหัวจิตหัวใจที่เข้มแข็งต่อความกดดันที่เกิดขึ้นในเกมเกมนี้ เขารับมือกับมันได้อย่างสมบูรณ์แบบ ผมบอกได้เลยนะครับว่าการที่ผมได้ไว้ใจและส่งเขาลงสนามในนัดชิงชนะเลิศนั้นนะครับมันไม่ได้มาจากคำมั่นสัญญาที่ผมให้ไว้กับเขาในช่วงต้นฤดูกาลว่ารายการนี้เป็นรายการของเขาเพราะผมสามารถเลือกผู้รักษาประตูที่ดีที่สุดลงแทนเขาได้เพราะมันเป็นเกมนัดชิงชนะเลิศแต่ถึงอย่างนั้นผมก็เชื่อมั่นและเชื่อฝีมือเคลเลเฮอร์ตั้งแต่แรกแล้วว่าเขาจะสามารถลงเล่นในเกมในนัดสำคัญนี้ได้ พวกคุณเคยรู้ไหมครับว่าเคลเลเฮอร์เคยเล่นในตำแหน่งกองหน้าสมัยที่เขายังเป็นเด็กดังนั้นผมจึงเชื่อมั่นในการยิงประตูและเล่นฟุตบอลด้วยเท้าของเขาเป็นอย่างมากเคลเลเฮอร์เป็นโปรเจกต์ของจอห์นอัปเทนเบิร์กโค้ชผู้รักษาประตูของสโมสรที่เปลี่ยนเขาจากตำแหน่งกองหน้ามาเป็นผู้รักษาประตูและเขาก็ทำมันได้ดีจนเหลือเชื่อและเขาก็เลือกเป็นผู้รักษาประตูแบบถาวรดังนั้นผมจึงไม่แปลกใจเลยที่เขาจะเยือกเย็นและยิงประตูได้ดีในตอนดวลลูกจุดโทษ สิ่งสำคัญที่เคลเลเฮอร์แสดงออกมาให้ผมเห็นในเกมคาราบาวคัพนัดชิงชนะเลิศเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานั้นมันชัดเจนว่าผมเลือกคนไม่ผิดและเขาคือผู้รักษาประตูหมายเลขสองที่ดีที่สุดในโลกในเวลานี้ชีวิตของผู้รักษาประตูมือสองคือการเตรียมตัวให้พร้อมอยู่เสมอเมื่อคุณถูกเรียกตัวมาใช้งานในทุกๆสถานการณ์และเขาก็ทำหน้าที่ของตัวเองได้อย่างสมบูรณ์แบบจริงๆโดยหากจะมองว่าเคลเลเฮอร์แจ้งเกิดอย่างเต็มตัวในเกมเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานี้ก็คงไม่ผิดเพราะเท่าที่ผมจำความได้มีช็อตการเซฟที่มหัศจรรย์อย่างน่าเหลือเชื่ออย่างน้อยถึงสองครั้งในเกมในนัดนี้และการที่ลิเวอร์พูลเอาชนะจุดโทษเชลซีได้นั้นมันทำให้พรสวรรค์ของเขาเปล่งประกายออกมามากขึ้นไปอีกผมภูมิใจกับผู้รักษาประตูรายนี้จริงๆเจอร์เก้นคล็อปกล่าวผ่านเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของลิเวอร์พูล เป๊ป กูเดล่ายืนยันทุกเกมที่เหลืออยู่นับจากนี้ต่อไปมันคือสงครามและทีมที่เขากำลังรบอยู่ด้วยนั่นก็คือลิเวอร์พูล เป๊ป กูเดล่านะครับนายใหญ่ของแมนเชสเตอร์ซิตี้กำลังออกท่าทีหวาดหวั่นและรู้สึกกดดันแบบสุดๆหลังจากที่ตอนนี้แชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษที่ใครๆต่างมองว่าน่าจะอยู่ในมือที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในฤดูกาลนี้แต่ถึงณตอนนี้สิ่งต่างๆนั้นอาจจะไม่แน่นอนอีกต่อไปแล้วและจากที่ตอนนี้ลิเวอร์พูลทำแต้มไล่จี้มาเหลือเป็นแค่หกคะแนนเท่านั้นแถมยังแข่งน้อยกว่าอีกหนึ่งนัดดังนั้นช่วงที่เหลืออยู่ของฤดูกาลนี้มันคือสงครามของแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่จะต้องพยายามเก็บชัยชนะให้ได้ทุกนัดนะครับโดยผลการแข่งขันเมื่อค่ำคืนวันเสาร์ที่ผ่านมาแมนเชสเตอร์ซิตี้บุกไปชนะเอเวอร์ตันใน หนึ่งศูนย์ ที่กูดิสันพาร์คจากการทำประตูชัยของฟิลโฟเดนจนทำให้ตอนนี้แมนเชสเตอร์ซิตี้มีแต้มนำหน้าลิเวอร์พูลอยู่หกแต้มอีกครั้งหนึ่งเพราะสัปดาห์นี้ลิเวอร์พูลไม่มีโปรแกรมการแข่งขันเพราะติดลงแข่งขันนัดชิงชนะเลิศคาราบาวคัพในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ โดยโจเซฟเป๊ป กัวร์ดิโอล่านะครับได้พูดเรื่องนี้ผ่านเว็บไซต์สโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้โดยระบุว่าจากสถานการณ์การลุ้นแชมป์ของแมนเชสเตอร์ซิตี้ในฤดูกาลนี้กำลังเข้าสู่ช่วงเวลาที่น่าสนใจ เรากำลังเข้าใกล้สู่ช่วงท้ายๆของแต่ละถ้วยแล้วแต่ตอนนี้ถ้วยแชมป์ที่ผมหวังเอาไว้และจะต้องคว้าเข้าสู่สโมสรให้ได้นั้นการนี้ก็คือถ้วยแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกดังนั้นผมขอประกาศตรงนี้เลยว่าทีมของผมนั้นเข้าสู่ช่วงภาวะสงครามกันแล้วและเราจะต้องเป็นผู้รอดชีวิตในท้ายที่สุด นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ผมบอกกับลูกทีมของผมว่าลิเวอร์พูลกำลังเข้าใกล้มากขึ้นเรื่อยๆสำหรับพวกเราและเราต้องเรียนรู้จากอดีตว่าพวกเขาเป็นทีมที่ทำแต้มได้เก่งมากๆในช่วงท้ายของฤดูกาลหากยังจำกันได้ฤดูกาลที่แล้วลิเวอร์พูลพบกับปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บรบกวนแต่พวกเขาก็เร่งสปีดในช่วง สิบห้า นัดสุดท้ายและกลับมาจบอันดับที่สามของตารางคะแนนศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้อย่างน่าเหลือเชื่อดังนั้นผมจึงเชื่อว่าลิเวอร์พูลจะต้องเก็บชัยชนะได้อย่างมากมายในช่วงท้ายของฤดูกาลนี้อย่างแน่นอนตอนนี้ทีมของผมกำลังเข้าสู่ภาวะสงครามเกมที่เหลือของฤดูกาลนี้นับจากนี้คือความอยู่รอดของพวกเราเราจะคว้าแชมป์อะไรได้บ้างในฤดูกาลนี้ผมยังไม่ทราบแต่ทุกเกมต่อจากนี้เราทุกคนต้องคิดว่าเรากำลังทำสงครามอยู่โดยเฉพาะกับการทำสงครามกับลิเวอร์พูลในการไล่ล่าแชมป์พรีเมียร์ลีกและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลนี้และการที่ลิเวอร์พูลกลับมาโชว์ฟอร์มได้อย่างแข็งแกร่งอีกครั้งในตอนนี้มันก็ทำให้การลุ้นแชมป์ของเรายากขึ้นตามไปด้วยเป๊ป กูเดล่ากล่าวทิ้งท้าย วินาทีบ้าคลั่งจะพาท่านผู้ชมนะครับไปชมคลิปนะครับซึ่งเป็นวินาทีที่เราได้แชมป์คาราบาวคัพนะครับเรียกได้ว่าเป็นโมเมนต์ที่จะไม่มีวันลืมเลยแหละครับก็เอามาฝากกับแฟนๆให้ได้ชมกันนะครับเป็นจังหวะซัดจุดโทษพลาดของเกปาอาลิซาบาลากาแล้วหลังจากนั้นนะครับทีมงานสตาฟโค้ชและนักเตะของลิเวอร์พูลก็วิ่งกรูเข้าไปดีใจกับแฟนบอลและเคลเลอร์เฮอร์นะครับเรียกได้ว่าเกิดโมเมนต์ที่เป็นวินาทีที่โคตรบ้าคลั่งจริงๆนะครับเรียกได้ว่าสนามแตกจริงๆนะฮะไปชมกันเลย นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นะครับมีความสุขกันทั่วหน้าจริงๆนะครับสำหรับเหล่าสาวกเดอะค็อปหงส์แดงลิเวอร์พูล ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ
I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't.